เอ้ย เอ้ยค่อยสบายตัวหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันไม่มีน้ำออกมาเลยนี่หว่า ใส่รุ่นใหม่ <coughs> โอ้ยบ้านช่องเลอะเทอะไปหมดเลย ไม่มีใครดูแลอยู่คนเดียวคนโสดอะต้องสะอาด ฝุ่นมันเยอะจริงๆเลย
ไม่มีไม้ขนไก่เหรอ
ใครพูดอะไรวะ ขาเกิดมาขาก็สั้น <coughs> ชีวิต เอ้ย นอนก็ต้องระมัดระวังกัน อันตรายสมัยนี้16-17 ปีแล้วปู่ เคยไหว้ดอกเดียว มันก็ไม่สำเร็จ อันนี้หลานนะปู่นะ16-17 ปีแล้วไม่เคยชนะเขาเลยอ่ะ เฮ้ยพวกนี้จะประกวดเต้นแล้วปู่ยังไงต้องให้หลานชนะนะ ปีที่ผ่านมาเกือบจะชนะแล้วไม่รู้เป็นอะไรไม่ชนะอีกแพ้เขาอีก นี่ปู่หลานทำอะไรผิดก็บอกหลานนะ ลงโทษหลานได้หลานไม่ว่าหรอก น้ำหนักมือคุ้นๆน่ะ คิดไปเองเลย <coughs> นี่มันต้องจุดอย่างนี้
อย่าเป่าเฮ้ย เล่นแล้วดูขนคิ้วด้วย
แม่แล้วมุดที่เล็บดูขนคิ้วไหมล่ะ
อายุยังน้อยอยู่มันต้องงอกขึ้นดิ
น้อยไหนกูแก่มึงตั้ง2 ปี นี่เราเพ้อคุยกับลูกปู่เหรอเนี่ย โอ้นี่เราคิดถึงปู่เพ้อถึงปู่คุยกับลูกปู่ ถ้าวิญญาณปู่ยังมีจริง หลานคนนี้ ขอบอกปู่เลยว่า ยังคิดถึงปู่อยู่เสมอ ไม่เคยลืมปู่ ปู่ครับ ครั้งเนี้ย ประกวดครั้งสุดท้าย ยังไงปู่ ต้องช่วยหลานนะปู่นะ ปู่ เอ้า นี่ ภาพปู่น้ำตาไหล โอ้โหปู่ นี่คิดถึงหลานขนาดรูปภาพยังน้ำตาไหล
แสบแสบ
ปู่ หลานแพ้เข้ามา16-17 ปีอะ ปีนี้ยังไงปู่ต้องช่วยหลานนะ ถ้าปู่ไม่ช่วยหลานแย่แน่เลยอะ โอ้ย กินอะไรเข้าไปวะเนี่ยง่วง จะตาไม่หลับเลย กินอะไรเข้าไปวะ ปู่แอบหาด้วย โอ้ยนอนที่เสาเลย เฮ้ยปู่ไปไหนวะ
หลับ
ฮะ
หลับหลับเดี๋ยวปู่จะมาเข้าฝันหรือเข้าสิง
อ๋อ
หลับหลับหลับ
อ๋อหลับเหรอ โอ้ย
ในอดีต เราเคยเป็นแชมป์นักเต้น ตั้งแต่งูกัดตาย เราก็ทิ้งหลานไว้คนหนึ่ง มันขยันเต้นแต่มันไม่มีสเต็ป เราจะต้องเข้าสิงมัน ถ้าเราเข้าสิงท่านี้ ไม่เหมาะไม่ควรแน่ เพราะยังไงก็เป็นหลานเรา คนมีเวรมีกรรมเยอะ มันจะหลับยาก
ใครเอาถังขยะมาตั้งไว้ในห้องกูวะ
ไอ้นี่ดวงมันแข็งเข้าสิงไม่ได้ เราจะต้องเข้าในความฝันมัน เองต้องใส่รองเท้าของปู่แล้วเองจะมีสเต็ปการเต้นแบบทะลุทะลวงอึ้งทะไล เองจะเต้นแบบ ไร้ลิมิต
เฮ้ย มันเต้นยังไงเลยปู่
นี่ตายแล้วเหรอ เองต้องใส่รองเท้าปู่ลูก
เฮ้ย อันนี้ตายไปนรกสวรรค์ชอบ มันตลกดี
เองต้องใส่รองเท้าคู่นี้ ขึ้นเต้น แล้วเองจะได้รับชัยชนะ
ปู่ นี่ปู่คิดอะไรอยู่เนี่ยฮะ บ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ บ้าหรือเปล่า ปู่ซึมไหม ปู่
ถ้าเป็นอย่างนี้ อย่าเรียกปู่เลย
ปู่ทำไม่ถูก
ก็แค่ไม่ถูกก็บอกปู่ทำไม่ถูก ทำอย่างนี้ได้ไง
เอานี่หลาน
มึงลืมคิดว่า คือเป็นพ่อของพ่อ เนี่ย เป็นพ่อของพ่อ เรียกปู่ ใช่ขนาดปู่ทั้งนี้พ่อเตะลงบันไดเหรอ
หลานหยอกเล่นกับปู่ตั้งแต่เด็กๆแล้ว
หยอกหยอกนี้
คืออะไรปู่อ้าวจับไม่ได้
จับได้ลูก แต่จับแล้วคิดนิดนึง มันหนาลูก
เป็นของใหม่ด้วยเนี่ย
เอาของใหม่มันหนาลูก
เฮ้ยปู่แล้วมันเอามาเพื่ออะไรอะปู่
เป็นรองเท้าที่ปู่รักมาก
แล้วนี่ที่นอนผมไหมเนี่ยที่นอนไหมเนี่ย ที่นอนไหมเนี่ย
นี่ไงลูก นี่
โอ้ครั้งเดียวกัน
นี่ตั้งแต่ปู่ตายไปเกือบ40 ปีขี้กากเองก็ไม่หายก็ลูก เองนี่สกปรกเหมือนพ่อเองจริงๆ วอลลุ่มวอลลุ่ม